เหมือนกับชานมอ่ะไปคุยกับเตี่ยแล้วถามเตี่ยว่าอยากมีลูกเขยไหมพี่กำลังคิดว่า มีความเป็นไม่ได้ว่าจะเป็นฟ้าที่เขาพูดถึง
อันนี้แบบพวกซีเรียสเลยเพราะตอนนั้นพี่บอกกับไอ้ไฟนะว่าตอนนั้นที่ประชุมอะ อะไรอะเหมือนเขาอิงซบกับป๊าป๊าวันนั้นอะที่พี่ บอกไอ้ฟ้า
อ่าใช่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 ที่เขามาแย่งเตี่ย
ใช่ เอออะไรไม่รู้อะแต่พี่บอกว่าเขาอิงซบป๊าป๊าตรงไหล่เพราะว่าเขาต้องเป็นแบบอย่างว่าแน่ๆเลยอะ แบบว่าพอไม่ได้ป๊าปุ๊บเขาก็ไปเอาต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยเอาเราเหมือนว่าจะไดว่าจะไดว่าจะได จะขอบคุณไอ้ฟ้าใช่ปะล่ะ
ขอบคุณอะไรล่ะ ได้ที่
ฮะ
ขอบคุณอะไรล่ะ
อ้าว
เอ็มบ่นไอ้เกตยับเลย
บ่นว่า
เนี่ย เอ็มพี่เลมพี่เลม ไง
ไงเคลียร์เลย
ไง
อะไรเหรอ
ดูดิ
เกตเคลียร์เลยเองไปทำอะไรฟ้าใจ
อ่ะ พี่พาใจบอกว่าอะไรพี่พาใจบอกพี่เลมว่าอะไร
อะไร ก็ถ่ายรูปไปแล้วก็บอกว่าคนนี้ชื่อนักเก็ตอยู่เสาร์อาทิตย์
อ่าแล้ว
เขาใจดีกับฟ้ามาก
ได้จ้ะดีเทลใจดีไหมใจดีไหม พี่เลม
ใจดีกับไอ้ฟ้า
ฮะ
ใน message
มา ก
ว่าใจดีหรือเปล่า
ใจดีกับฟ้าใจมาก
ไม่เสร็จแต่ไม่เสร็จอีกอย่างหนึ่งนะพี่อ่าน
อ่ะแล้วทำไมเสียงพี่เลมเปลี่ยนไปวะนี่
เสียงพี่แอบพอดีเจ็บคอ
พาดาวอะไรร้องเพลงหนักชัว
ไอ้เกตทำอะไรมั่งอ่ะอยู่เลเบลอ่ะ
ทำอะไรบ้างเหรอก็บ่นฟ้าหูชาเลยแหละ
อะไรอ่ะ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 อะไรล่ะ
แล้ว เขาเนี่ยเห็นเขาพูดอย่างเงี้ยเสียงดังอะฟ้าแล้วเขาก็ให้อันนี้มากล่องซ่อมมา
อะไรอ่ะ เอ๊ะเห็นไหม
เขาให้เนื้อย่างมา
นี่เห็นไหม
ให้สิ่งทุกอย่างที่ฟ้าไม่ต้องการน่ะ
อะไรอ่ะ
ก็
ยกเว้นความรัก
อะไรวะเสียงใครวะ
อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วฟ้าต้องการความรัก
ใช่จริงๆแล้วฟ้าต้องการความรัก
รู้ไหมว่าฟ้าแอบชอบนักเก็ตมานานแล้วอะฮะนักเก็ต
เฮ้ยใช่เหรอเลม
ทำไมนักเก็ตถึงแบบไม่รู้ใจฟ้าอะฮะ
นักเก็
นัก
เออ
ตไก่จากเท็กซัส
เก็ตต้องการความรักแต่ดันไปให้กล่องซ่อมอย่างเงี้ยคิดว่าฟ้าอยากได้มากหรอเกต
อืม
คิดว่าฟ้าต้องการมาซ่อมหัวใจหรือไงล่ะฮะ
อะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะโยนมาให้ฟ้าฟ้าก็
เออ
เออ
จริงๆฟาใจจะ
เลยหมดอ่ะ
ใจกัน
ชอบนักเก็ตมานานแล้ว
โอ้โห
ใช่นักเก็ตไก่ที่มาจากเท็
ใช่
ปวดว่ะ
กซัสอร่อยมากพูดเลย
อันนี้ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ชอบอะไรกันแต่แบบเสียขนาดนี้
เกตที่เป็นคนอะ
เลมจับแต่งงานเลย
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเราคุย
ไหม
โอ้
ดังมาวะเขาร้องเพลงอยู่เถอะมันไหนก็ได้
จริงเหรอ
อ่า จับแต่งงานเลยไหมเลม
แล้วบอกว่าให้เครดิตไอ้เกตดีๆหน่อยเห็นว่าเป็นน้องพี่เลมอย่างเงี้ย
ก็เนี่ย ให้นักเก็ต
เออก็ดีนะจับแต่งงานเลยก็ดีนะเว้ยฟ้าใจจะ
บอกว่าเป็นน้อง
เออ
ได้ไม่ต้องไปหาแฟนแล้วเจอแต่คนไม่ดีพี่ละเบื่อเจอ
เออ จริงจริง
นี่ไง
แต่คน
จริง
เห็นไหม
ไม่ดี
โอ้ยของพี่อะแต่งงานแล้วเป็นไงของพี่ดีมากมั่ง
เลมเมื่อกี้อาตี๋อนุมัติเราไม่ใช่เหรอ
แต่งงานอะไรแต่งงานอะไรพี่ไม่เคยแต่งงานนะ
โอ้ ขี้เมียหมอตอนนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
อะไรวะ
ที่ตรงนั้นน่ะ
คิมมี่นาตาเดนกันมากันมาเมน
ตรงไหนวะไม่เคยแต่ง
โอ้สภาพแล้วเห็นคุณคอสชกิฟแหวนให้เราสมัยนั้นน่ะโอ้โหไอ้
ต่อ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยแต่ง
ฟ้าอยู่ทุกช็อต โอเคไม่เข้าใจ
ถ้าอยู่ตอนไหนฟ้าไม่อยู่นะ
ฟ้า โอเคฟ้าไม่อยู่แหละ
จะรีแล้ว
ตอนนั้นเป็นงานแต่งงานของใครสักคนนึงตอนนั้นน่ะที่หลายๆคู่อ่ะตรงนั้นสมัยที่เมืองเก่าอ่ะ โอ้ยฟ้า
ไม่เคย
แล้วเรื่อง
จะจำ
แต่งถ้าแต่งเขาก็ตุยดิจะ
แล้วเรื่องไอ้เกตแม่งไม่จบ
โอเคโอเคกิ
บ้าเหรอ
แล้วเรื่องไอ้เกตแม่งโดนสคริปต์
ฟแวน โอเคเอา
แล้วเรื่องไอ้เกตแม่งโดนสคริปต์ว่าพี่อาร์ม
กอไปกอไปอ่ะ
อ่ะเรียบ
เรื่องไอ้เกตแม่งโดนสคริปต์เชย
ตอนนั้น ฟ้าเขียนไปแบบนั้นจริงๆว่าแบบว่าใจดีใจดีมากเนี่ยฟ้าพูดงี้อ่ะ
ไอ้เกตแม่งโด นด่ายับอ่ะพี่อาร์ม
เออก็ดีนะฟาลองดูใจกับเกตก็ดีนะ
โดนพี่เลมบนยับ
โอ้
ใช่ใช่ใช่จริงเลมถูกชุดอีกก็ถูกอีกนะ
ย
พี่เห็นด้วย
เออ
เออ
เฮ้ยเออฟามานี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อะไรแล้วนี่ ไม่พี่
เล่าดีปะวะเล่าดีปะวะ
แอบไม่แบบ
เล่าดีหรือไม่เล่าดี
ทำไมพี่ขาทางอ่ะ
ขาทางคือ
ใคร
เนี่ยพี่เดินอะไรพี่เดินอ่ะ
ผิดใครถูกวะพี่
พี่เดินอ่ะ
เกตต้องผิดเหมือนเดิมใช่ไหม
ถ้าแก๊งสเตอร์อะรู้จักปะ เนี่ยแก๊งสเตอร์อะ
เออ
อารมณ์เหมือนแบบ
เด็ก hip อะเด็ก hip อะ
อารมณ์เห
วัยรุ่นเมกาวัยรุ่นเมกา
มือนสมัยป้าอยากเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรคนเฒ่าคนแก่เหรอคนรุ่นใหญ่อ่ะ
ไอ้ คนในรูปแต่งคล้ายๆฟ้าเลยว่ะผมกับไอเนี่ย
เอ้ยอามเดี๋ยวพี่ไปพักแล้วนะ
อ่ะโอเคพี่
ผมกับบนหัว
อ๋อนั่นฟ้าเปลี่ยนก็ได้อะ
นี่เอาดีกว่าไม่เอาแล้วกัน
อะไรอีกอะ อะไรวะ ไอ้เดี๋ยวนี้มีความรักกับน้องโอเคได้โอเคเราได้จำไว้ว่าหลังไอ้ฟ้าอกหักรักกุดใคร
ไม่ได้มีความลับแต่
ใครแย่ฟ้า
ก็บอกแล้วว่ามันไกล
ว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่ามันดีหรือไม่ดีถ้าจะเล่าไปอ่ะ
ไม่ไอ้แม้เดี๋ยวนี้มีความรักได้ว่าหลังไอ้ฟ้าฟ้าไม่ฟ้าจะคิดเลยว่าฟ้าควรจะฆ่าพี่ลำดิมไหมนะ
ไม่ได้มีความลับ
ได้โอเค
อ่ะมางั้นฟัง
โอเคอ่ะฟัง โอ้ยโอ้ยโอเค กระซิบอ่ะฮะ ฮะมันเป็นยังไงเลยเหรอพี่ลำดำไอ้ฟ้าไม่ได้เจอพี่ลำดำแล้วนี่พี่เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยฟ้าแม่งคนขี้โวยวายชิบเป่งเลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
<laughs> acting อะซ้อมกันซ้อมกัน
คือว่า
อืม
เออวันนั้นน่ะแจ็คกี้มาคุยกับพี่ใช่ไหมแล้วแจ็คอะ
อ่ะฮะได้
มาพูดว่าแบบ มาพูดแนวแนวห่วงพี่อะ แต่คือพี่ก็เลยถามว่าคือแจ็คคือมันก็เป็นเหมือนเชิงที่มันชอบต่อคนอื่นอะนึกออกปะ
อ๋ออ๋อฟ้าเข้าใจอยู่อ่ะฮะ
เออเป็น feel แบบเหมือนแค่แบบทักทายแล้วก็แกล้งเตาะไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เลยแบบพูดว่าแจ็คกี้ว่าโอ๊ยแจ็คอย่าตลกไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ อืม
ขออีอ้วนหน่อย
อืมอืม
แล้วแจ็ค
944
ค่ะคืออ้วนมา
944 มีออนให้ด้วยทั้งนั้นอ่ะ ออนอ่ะ
อีออนมันอะไรวะจำทะเบียนได้ปะ
1605 IP ทุกอย่าง PQ อะไรไม่รู้
POQ นี่เหรอ
เออ POQ
อ่ะ
กับ
1605
อ่ะเล่าต่ออ่ะฮะ
อ่ะทีเนี้ยพี่ก็แบบ พี่ก็ไล่แจ็คไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วแจ็คก็พูดกับพี่ว่าใช่สิไม่ใช่ชักนมนี่ไม่ได้ใส่สูทน้ำเงินนี่ไม่ได้อยู่แก๊ง
อือฮึ
LK พี่ก็ถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับชักนม
โอ้โหพูดพี่ไปพักแล้วนะ
เออแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะคุณชากีอ่ะ
โอเคครับพี่ซัน
เจอกันเจอกัน
อ่ะเสร็จแล้วแจ็คก็พี่ก็แบบแล้วแจ็คมันก็ตะโกนพูดว่าถ้าใครมาจีบพี่มันจะกระทืบให้หมดเลยอะไรแบบเนี้ยกลางเลเวลอะ
อือฮึ ก็ไม่มีใครเห็นจีบพี่เลยเนี่ย
แต่มันไม่มีใครกล้าจีบพี่อยู่แล้ว แล้วทีเนี้ย
อ๋อใช่
แล้วทีเนี้ยเหมือนพอพี่ก็เลยไปถามแจ็คว่าเกี่ยวอะไรกับคนชานมเพราะว่าแบบ
ใช่ชาเกเกี่ยวอะไร
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเพราะพี่กับเขาก็ไม่เคยคุยกันไม่ได้แบบคือนอกจากเรื่องฟ้าหรือเรื่อง แบบเรื่องอะไรนะน้อง โบอา
อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยก็ อ่ะก็แทบไม่เคยคุยกันเลยเรื่องอื่นอ่ะ
อืม
จะนอกจากเจอกันแค่เจ็ดบาป
แล้วไปถึงหูเขาได้ไงอ่ะ
อ่ะพี่ก็เลยถามว่าแล้วเกี่ยวอะไรแล้วแจ็คมันก็พูดว่า
อืม
คือเหมือนกับ
ฮัลโหล
ชานมอ่ะไปคุยกับเตี่ยแล้วถามเตี่ยว่าอยากมีลูกเขยไหม
เอาไป เอาเออว่ะ
อือฮึ
ซึ่งพี่ก็เลยบอกว่าเอองั้นก็ไม่น่าจะใช่เลมเพราะว่าเลมแทบไม่เคยคุยกับเขาถ้าจะเป็นใครก็น่าจะฟาใจมากกว่า
อ้าวไอไฟแล้วไอฟ้า
นึกออกใช่ไหม เออเออแต่พี่อ่ะแต่ถามเตี่ยได้เพราะว่าเมื่อเย็นวันเนี้ยพี่ก็เพิ่ง
ตัดไปเลย
โทษไม่ได้ใส่ร้ายไอ้เกตอีกใช่ไหมไม่ได้ใส่ร้ายไอ้เกตไอ้เกตโดนด่าอีกไม่เอานะ
คุยกับเตี่ยไปเตี่ยเขาก็บอกว่า แต่เตี่ยบอกว่าอะไรว่า
อันนี้คนเรียกส่วนตัวค่ะ
โอเค
แต่เตี่ยเขาคิดว่าเป็นต้มจืดน่ะ
เฮ้ยแต่ฟ้าว่าอันนี้ก็มีสิทธิ์เลยนะ อันนี้แบบพวกซีเรียสเลยเพราะตอนนั้นพี่บอกกับไอ้ไฟนะว่าตอนนั้นที่ประชุมอะ อะไรอะเหมือนเขาอิงซบกับป๊าป๊าวันนั้นอะที่พี่ บอกไอ้ฟ้า
อ่าใช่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 ที่เขามาแย่งเตี่ย
ใช่ เออเอออะไรไม่รู้อะแต่พี่บอกว่าเขาอิงซบป๊าป๊าตรงไหล่เพราะว่าเขาต้องเป็นแบบอย่างว่าแน่ๆเลยอะแบบว่าพอไม่ได้ป๊าปุ๊บเขาก็ไปเอาต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยเอาเราเหมือนรักพี่เสียดายน้องเหรอเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกคำความสัมพันธ์นี้ว่าอะไรอะ ใช่ปะแต่ฟ้าไม่เข้าใจทำไมเขาต้องอะไรกับครอบครัวเราด้วยอะ หรือว่าเขาอาจจะแบบอยากจะ อย่างไรคือไม่ได้พ่อกูก็เอาลูกวะอย่างเงี้ยเหรอใช่ปะ อันนี้ฟ้าแบบคิดเลยนะคิดเลยอะแปลว่าอาจจะเป็นไปได้สูงมากเรื่องเนี้ย
นั่นแหละแต่อันเนี้ยพี่ก็เล่าให้ฟาใจฟัง
อือฮึ
ไว้เฉย
แต่ฟ้าต้มจืดมีสิทธินะ
ๆไม่หรอกแต่พี่คิดว่าไม่ใช่หรอก
แต่ไม่ใช่ไอ้ฟ้าแน่นอนเพราะว่าช่วงหลังไอ้ฟ้าไม่ได้อยู่ที่เนี่ย
ไม่ พี่กำลังคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
แต่หรอ
พี่กำลังคิดว่า มีความเป็นไม่ได้ว่าจะเป็นฟ้าที่เขาพูดถึงแต่ฟังฟังก่อนฟังก่อนฟังทฤษฎีของพี่ก่อน
อ๋อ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 โอเคทฤษฎีพี่อ่ะ
แต่ที่เขาแบบ พูดแบบนั้นน่ะคือเขาอ่ะอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเตี่ยมากๆตั้งแต่ตอนที่เขาแบบอยากมาเป็นพี่ชายเราแล้วอ่ะจำได้ป่ะ
อ๋ออ่ะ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 
อ่ะแล้วพอไม่ได้เป็นก็เลยเหมือนมาหาทางอื่นแทนอ่ะพี่ก็เลยคิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาอ่ะ เข้าถึงพี่ยากกว่าฟ้าอยู่แล้วอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะถ้าฟ้าก็ระวังตัวไว้แล้วกันอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงพี่แค่เล่าให้ฟังไว้ก่อน
แต่อันนี้แบบเอาแบบอันนี้ฟ้าว่าไม่ใช่ฟ้าแน่นอนอ่ะเพราะว่า เขาไม่ได้อะไรกับฟ้าเลยข้อความหรือไม่มีเลยค่ะมือถืออะไรเงี้ยไม่มีเลยอ่ะ เจอก็แทบฟ้าแทบไม่เจอเขาเลยค่ะไม่ได้เจอเลยอ่ะ
อืมอืม
คือตัดไปได้เลยอ่ะเพราะว่าฟ้าเพิ่งกลับจากอะไรเมืองไปช่วยป๊าป๊ามามิดไนท์อะไรเออนั่นแหละเออ ตัดไปได้เลย
อืมอืม
แล้วถ้าเป็นต้มจืดฟ้าว่าอาจจะมีสิทธิ์ก็ได้มั้ง ไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเคยเจอต้มจืดไหมเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ แต่ว่าฟ้าว่ามีสิทธิ์แน่นอนว่าเขาอาจจะชอบผู้ชายอ่ะฟ้าในความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ ก็ดูจากที่พี่นำเนิมเคยพูดกับฟ้าว่าเขาเคยอิงซบไหล่ป๊าป๊าด้วย แล้วก็บวกกับว่าเขาบอกว่าเขาอะไรนะลูกเขยลูกเขยใช่ไหม เออฟ้ามีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากเลยอ่ะฟ้าว่า
คือเขาอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เขาพูดกับเตี่ยว่าอันนี้ที่แจ็คเล่านะที่แจ็คเล่านะแต่พี่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันยังไงบ้างแต่เขาเหมือนที่แจ็คเล่าอ่ะแจ็คบอกว่าได้ยินว่าชักนมอ่ะไปคุยกับเตี่ยแล้วก็ถามเตี่ยว่าอยากมีลูกเขยปะครับอะไรเงี้ยอาตี๋อยากมีลูกเขยปะครับประมาณเนี้ยมั้ง
อืมอืมอืม ใช่เหรอเออแล้วเออคนไอชื่ออะไรนะลืมอีกแล้วเออชักกี้อ่ะชักกี้เคยจีบพี่ลำเลียมปะหยอดปะ เคยแบบ
ไม่เคยแต่ว่า
พี่ อ่าฮะ
มันมีครั้งหนึ่งที่แบบ นานมากนานแบบนานมากแล้วก็คือเขาอะล้อเล่น
อ่าฮะว่าเขาพูดว่า
คือเนี่ยพี่อยู่กาลาดแล้วพี่เบิกรถมา
อืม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 
พี่ก็คุยกับเขาว่าคนในแก๊งเขาอะมาจีบผู้หญิงในแก๊งพี่หลายคนเลยคือตอนเนี้ยคนในแก๊งพี่อะคบกับคนใน
อ๋อ
LK หลายคนมากเว้ย เออพี่ก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยคนในแก๊งเขาอะมาจีบผู้หญิงในแก๊งพี่หลายคน
อืม อือฮึ
อะไรแบบนี้คือพี่ที่พี่บอกเพราะแบบเออจะได้ไม่เสียงานเสียการทั้งสองแก๊งนึกออกปะ แล้วเขาก็พูดกลับมาว่าแล้วถ้าผมจะจีบคุณเป็นอะไรไหมครับอะไรเงี้ย แต่ว่า ตอนนั้นพี่ไม่ได้พูดอะไรแล้วพี่ก็ขับรถออกไปเลย
ทำไมพี่ไม่พูดอ่ะ
แต่เขาพูดว่าล้อเล่นครับพี่ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรอะ
อ๋อ แล้วทำไมคนใน LK ถึงมายุ่งกับคนของพี่เยอะอ่ะพี่ว่ามันไม่แปลกเหรอทั้งนั้นที่ก็มีแก๊งอื่นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่มองว่าไม่ใช่แค่คนฝั่ง LK มายุ่งกับคนในแก๊งพี่หรอกพี่มองว่าคนในแก๊งพี่ก็น่าจะชอบเหมือนกันถ้าไม่ชอบก็คงไม่คบกันได้อะคือเขาคบกันแล้วไงสองคู่แล้วตอนเนี้ย
ใครบ้างอ่ะ
มีข้าวหอมกับหมูปิ้งแล้วก็มีนมสดกับ เออนมสดกับใครวะกับเจ๊ไข่ตุ๋น แล้วก็มีที่คุยคุยกันตอนนี้ก็คือพี่กฐินกับเซฮาย
อืม นมสด ชื่ออะไรนะคะมีเซฮายนมสดแล้วก็ข้าวสวย
หมูปิ้งหมูปิ้ง
เออเอออ่าฮะข้าวสวย
ข้าวสวยมาจากไหนวะข้าวสวยมาจากไหน
ไอ้ยข้าว
ข้าวหอมร้านแกงพี่ข้าวหอมร้านแกงพี่
<laughs> อ๋อ อืม ก็เขาไม่มีอะไรมั้งคะ
อืมเขาคงไม่มีหรอก
แต่เขาหยอดพี่มีเรื่องแค่นี้ใช่ไหมแล้วมีอะไรอีกไหมที่พี่เคย
แค่ครั้งเดียวแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลย
คนที่ชักนมเคยโทรหาพี่ไหมหรือว่าพี่เคยมีเบอร์เขาติดต่ออะไรไปหาเขาบ้างไหม
หมายถึงใคร
อ้าวชักกี้ชักกี้น่ะ
มีแต่ส่วนใหญ่เวลาคุยกันจะคุยแต่ในเรื่องเจ็ดบาปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแก๊งเหรอ
เรื่องเจ็ดบาปอะในเจ็ดบาปเวลาประชุมเจ็ดบาปอันเนี้ยจะต้องโทรคุยกันอยู่แล้วโทรตามให้มาประชุมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแค่นั้นแต่ว่า เขาคง ไม่ได้มีอะไม่ได้มีอะไรแบบนั้นอะ เขาไม่ได้เข้าหาพี่นะเหมือนเขาก็อย่างที่เขาพูดอะว่าเขาล้อเล่นมันไม่มีอะไรหรอก
อืม อื ม
เขาอาจจะเป็นเพราะว่าแบบตอนนั้นที่เขาพูดว่าแล้วผมจีบคุณได้ปะแล้วเขาพูดว่าล้อเล่นแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ตอบอะไรแล้วพี่ก็เลยขับรถไปเลยเขาอาจจะคิดแล้วว่าแบบพี่เข้าถึงได้ยากอะไรเงี้ย
แต่ว่าคุณแจ็คกี้ไม่เคยจีบหรือต้ออะไรฟาไม่เคยเลยเนาะ
อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะพี่มองว่าเขาน่าจะเกลียดพี่ด้วยซ้ำ
ทำไม
ก็แบบเรื่องในเจ็ดบาปอะคือพี่อะนะตอนเนี้ยเหมือนพี่แทบจะเป็นผู้นำเจ็ดบาปแล้วโดยที่พี่ก็ไม่ได้อยากเป็นแต่ว่า
อืม
เหมือนพอนะโรเบิร์ตไม่อยู่อะ JK ไม่อยู่อะพี่ก็ต้องมาเหมือนดูแลแทนคนอื่นอะซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีแก๊งไหนที่สามารถมารับหน้าที่ตรงนี้ได้พี่ก็เลยแทบจะเหมือนเป็นผู้นำใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย
อ๋อ ฮะ อืม
เหมือนอย่างเรื่องล่าสุดก็เป็นเรื่อง LK แล้วแบบผลการตัดสินมันค่อนข้าง ที่จะออกมาเป็นแง่ลบก็คือทั้ง20กว่าแก๊งอะรุมกระทืบ LK เพราะ LK ผิดกฎอะแบบเหมือนดื้ออะ
ตอนนี้เหรอคะ
ก่อนหน้านี้
อ๋ออ่าฮะ
คือวันเดียวจบวันเดียวจบนั่นแหละพี่ว่าเขาน่าจะเกลียดพี่เพราะว่า พี่เป็นหัวหน้านำประชุมไงแต่จริงๆคือมันเสียงพี่แค่คนเดียวอะคนอื่นเขาอีกหกเสียงเขาก็โหวตตามเนี้ยนึกออกป่ะว่าเสียงพี่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่มันเป็นที่คนทั้งเจ็ดบาปเขาโหวตแบบนี้อะไรเงี้ย แต่เขาก็น่าจะรู้สึกไม่ดีกับพี่เพราะว่า พี่เป็นคนพูดแทนคนอื่นไงเพราะคนอื่นพูดอะไรไม่ได้แล้วพอพี่พูดเขาก็น่าจะคิดว่าแบบ เป็นเพราะพี่หรือเปล่าที่ทำให้แก๊งเขาต้องมาโดนอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วที่เขาโดนความบาปเพราะอะไรอ่ะเอาแบบสรุปเลยก็ได้ค่ะเจ็ดบาปอ่ะเขาไปทำอะไรให้กับเจ็ดบาปอะไรเหรอ
จริงๆพี่เล่าให้คนนอกฟังไม่ได้แต่ว่า
เป็นความลับเหรอ
พี่เออใช่แต่พี่จะเล่าให้ฟ้าฟังก็ได้ย่อๆแต่ฟ้าอย่าไปเล่าต่อนะ
ย่อๆย่อๆอ่ะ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 ย่อๆเอาสรุปก็ได้ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ามีแก๊งตีกันอยู่
อืมอืมอืม
สองแก๊งก็คือโคอีกับนครบาลแล้วเหมือน
อือฮะ อ่าฮะ
ของเหมือน LK เขาจะไปตีนะเออตีโคอีเพราะว่าเรื่องเก่าที่แค้นกันมานานประมาณเนี้ยซึ่ง
อ๋อ
อนุญาตให้ตีได้พอเขาจะตีโคอีก็เลยขอจบกับ LK ให้ LK มีสิทธิ์เรียกของเรียกเงินแต่ว่าฝั่งชานมเขาก็แบบไม่เรียกอะแล้วเขาก็จะ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่าเขาอะอยากได้เลือดมากกว่าก็คือยังไงเขาก็จะตีโคอีอะไรเงี้ยซึ่ง
อืมอืมอืม
เราก็เลยตัดสินใจคว่ำบาตรเขาเลยเพราะว่า เราไม่ควรปล่อยให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเพราะถ้าโคอีโดน2-1เมื่อไหร่เขาสูญเสียเยอะแน่ๆอะนึกออกปะอาจจะมีสิทธิ์อาวุธหายด้วยซ้ำ
อืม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  อืมอืมอืม
ถ้าเราปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นก่อนอะแล้วเจ็ดบาปจะมีไว้ทำไมอะถูกปะ
อืมอืมเอาเราเหมือนเป็นสภาใช่ไหมเจ็ดบาทอะอ๋อ
อืม แต่เหมือนใช่แต่เหมือนเขาอะก็ไม่เข้าใจในมุมของเจ็ดบาปแล้วเขาก็แบบพูดว่า กลางมากมั้งอะไรอย่างเงี้ยพูดเชิงแบบเนี้ยเออคือพูดเหมือนเชิงแบบว่าเราลำเอียงว่าเราตัดสินไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
แต่ฟาอันนี้ฟาแบบถ้าฟาเข้าใจในมุม LK นะเพราะว่าเหมือนเขาจะแค้นกันมากแล้วเขาแบบน่าจะเป็นแค้นแบบมากๆอ่ะพี่เข้าใจว่าน่าจะเก็บมานานปะ
ไม่พี่เข้าใจคือตอนแรกอะเจ็ดที่เจ็ดบาปโหวตอะคือห้ามตีเลยด้วยซ้ำฟ้ารู้เปล่า
อ๋อทำไมอ่ะ
คือห้ามเอาเรื่องเก่ามาตีเลยเพราะว่า
อ่าฮะ
มันเป็นเรื่องก่อนที่เขาจะตั้งแก๊งด้วยซ้ำแล้วคือ
อ๋อเหรอ อ๋อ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 
นาโรเบิร์ตอะเคยพูดว่าถ้ายังไม่ตั้งแก๊งอะเรื่องเก่าๆอะไม่ควรเอามาซื้อเรื่องแล้วเรื่องเก่าห้ามเอามาตีอะไรเงี้ย
อ๋อเออก็จริงอ๋อฮะโอเค
เออแต่เขาก็ยังเอามาตีอยู่ซึ่ง เราก็โหวตกันแล้วเราก็อนุญาตให้ทำได้สุดท้ายก็คือให้เขาตีได้นะเพราะถ้าคุณบอกคุณแค้นมากเราก็ให้ตีแต่พอถึงเวลาที่เขาให้ตีอ่ะโคอีเขายืนยันว่ายังไงเขาก็ไม่สู้อ่ะนึกออกปะฟ้ายังไงเขาก็ยอมอ่ะเพราะเขาไม่ไหวไง
อือหืออืมอืมอืม
ก็คือเท่ากับว่า
อืม
LK ชนะอยู่แล้วอ่ะถ้ามองในความเป็นจริงอ่ะแต่เหมือนเขาก็แบบ เขาก็คงไม่โอเคเพราะเขาไม่ได้อยากได้เงินไงพี่ก็เข้าใจมุมเขาแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโคอีเขายอมแล้วอะยอมทุกทางเลยอะ
อ๋อ อ่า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 เข้าใจค่ะอือฮึ
เออพี่แล้วพอเขาดื้อแบบนั้นก็เลยแบบ ต้อง
อ๋อหนูเข้าใจแล้วตอนแรกหนูคิดว่าแบบมันตั้งแกงมาแล้วไงอ่ะอ่าเอาโอเคนะแต่ว่ามันก็ไม่ควรอย่างที่นะเราบทพูดอะ
เออ คือเราแบบอารมณ์อร่วยเยอะแล้วแต่เหมือนนั่นแหละผลการตัดสินก็อาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีอยู่ดีก็เลย
ว่าอ่าฮะ
แต่พี่ก็รู้สึกได้นะว่าเขาเหมือนไม่ชอบขี้หน้าพี่เท่าไหร่อ่ะจริงๆเพราะหลายๆครั้งอ่ะแบบในที่ประชุมอ่ะเขาก็เถียงพี่หรือแบบ
อ่าฮะ จริงเหรอ
โต้แย้งกับพี่ตลอดใช่ เหมือนเรายืนอยู่คนละฝั่งกันอ่ะ
ทำไมอะพี่เสียใจเหรอ
พี่ไม่ได้เสียใจแต่ว่าเอาจริงๆพี่ไม่ได้รู้สึกดีไงเวลาที่เรารู้สึกว่ามีคนเกลียดเราอ่ะฟ้าก็คงเป็นเหมือนกันป่ะ
อืมฮึเราเข้าใจอยู่
ไม่มีใครรู้สึกดีหรอกเวลามีคนเกลียดเราแล้วเรารับรู้ได้อ่ะ
แล้วพี่จะจัดการยังไงอะ
พี่ก็คงไม่ทำอะไรหรอกก็ปล่อยไปถ้าเขาอยากจะเกลียดก็เกลียดไปเถอะพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่อ่ะ
แล้วถ้าเขาอยากจะตีพี่อะ
ก็ต้องรู้ว่าเรื่องอะไร
เนี่ยเรื่องเนี้ยแหละ
เรื่องในเจ็ดบาปเอามาตีไม่ได้
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ถ้าผลการโหวตหรืออะไรต่างๆในเจ็ดบาปเอามาตีไม่ได้
จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรหรอกแต่ฟ้าว่านะฟ้าดูจากเท่าที่ฟังเท่าที่ได้คุยกับคุณชักกี้น่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ขนาดนั้นนะเราอาจจะรู้สึกไปเองเขาอาจจะแกล้งหรือปั่นพี่ก็ได้เพราะว่ารู้ว่าพี่เป็นแบบนี้นะมั้ง
แป๊บนึงนะใครโทรมาวะ
อุ้ย ใครยิงพี่อ่ะ แต่ละยำจริงๆ ใครนั้น
เอา
ใครยิงอะคะ
คุณเล็มๆเป็นไหล
ไอ้คนยิงอะ
ฉันเห็นอยู่เว็บๆตรงต้นไม้ขวามือนั่นนะ
ใครอะ
เออ
ตรงนั้นนะ
ใครอะ
นู้นนะ นู้นนู้น
ใครอะไม่มีละ
ฉันเห็นชุดเขียวนะ
ชุดเขียวเหรอ ใช่เหรอ ใครบ้าใส่ชุดเขียวอะ
พอไงไอสัตว์
ไม่ตอนแรกอ่ะ
สัตว์
ตอนแรกอะไรกูอยู่หลังโรงพยาบาล
กูเห็นมึงเฝ้าอยู่ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ฟังวอปะ
ฟังดิก็มันบอก
บ๊ายบาย